สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Life Secret นะคะ ก็อัดยาวๆไปเลย นี่ก็เป็นการทำงานของบีช่องหนึ่งนะคะ เป้าหมายที่บีตั้งไว้ก็คือ จะทำเรื่องความลับของชีวิตออกมาให้ได้ หนึ่งพัน วิดีโอนะคะ แล้วก็จะถอดความออกมาเป็นหนังสือนะคะ บีตั้งใจว่าจะต่อไปนี้นะคะ บีก็จะเชิญคนที่เขามีความรู้ในด้านต่างๆนะคะ มาเสวนาแลกเปลี่ยนก็คุยกันนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างมาไลฟ์สดนะคะ บีเชิญเลยนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยมาเชิญมาไลฟ์สดด้วยกัน เพราะว่าบีอยากจะสร้างกลุ่มก้อนของกลุ่มเนี้ยขึ้นมา เพื่อว่าเราจะได้พัฒนาความรู้ความความคิดแล้วก็เติบโตประสบความสำเร็จมีความสุขในชีวิตในด้านหน้าที่การงาน แล้วก็ความสุขของชีวิตในด้านความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ไปด้วยกันหรือว่ามีกิจกรรมไป hang out นะคะ ไปนัดคุยกันหรือว่าเออมีอาชีพอะไรแล้วก็อะไรดีๆเนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันก็สร้างเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรามีพันธมิตรนะคะ มี connection กับคนที่มันมีคุณภาพในชีวิตเราทั้งคู่เนี่ยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราอะโตง่ายขึ้น เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมนะคะ การตลาดก็คือ connection นะคะ ก็สิ่งที่จะพูดก็คือการตลาดคือ connection connection ก็คืออะไรคะ คือคนที่เรารู้จักคนที่วงในวงในวัฏจักรวงจรของชีวิตเราอะที่เราคบคนพวกนั้นอยู่นะคะ อย่างของบีนะคะ เพื่อนสนิทที่ที่บีใช้นะคะ แล้วก็เป็นครูของบีด้วยก็คือ YouTube นะคะ คุณครู YouTube นะคะ ก็คือ Google เหมือนกันนะคะ คุณครู Google Google คุณครู Netflix นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เมื่อคุณมีความสามารถระดับหนึ่ง คุณรู้ว่าจะเลือกอะไรที่มีประโยชน์ คุณรู้ คุณมีสติในการเลือกว่าอะไรคือมีประโยชน์ในชีวิต ก็คุณก็จะเอาเทคนิคความลับในการดำเนินชีวิตของคนคนนั้นน่ะมาใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ connection สำคัญ connection นะคะ มันสำคัญตรงไหน มันสำคัญในเรื่องของที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต มีครั้งหนึ่งนะคะ บีเข้าไปเป็นที่ปรึกษาบริษัทหนึ่งในเรื่องของการตลาดนะคะ กลยุทธ์การตลาดในบริษัทที่กำลัง เอ่อ เป็นบริษัทของสิงคโปร์นะคะ มาเปิดในเมืองไทย แล้วก็เข้าไปแรกๆเลย แล้วเขาก็มีการ outing กันนะคะ ไปประชุมที่ต่างจังหวัดนะคะ บีก็ได้มีโอกาสที่ฝ่ายบุคคลนะคะ ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้บริหารนะคะ คุณต้องรู้ตัวเลยว่าคุณต้อง stand by นะคะ คือมีความพร้อมตลอดเวลาที่จะ speak หรือว่าพูดในที่สาธารณะต่อหน้าคนเป็นร้อย หรือว่าเป็นพันหนึ่งคนนะคะ อันนั้นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่บีเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็คือ เขาก็เชิญ เขาก็พูดพูดพูดเปิดงานใช่ไหมคะ บีก็เป็นพนักงานใหม่เข้าไปนะคะ ระดับผู้บริหาร ระดับผู้จัดการ senior นะคะ เป็น Assistant General Manager แล้วก็ได้ดูแผนก ได้ดู Department ของการตลาดทั้งหมดนะคะ แล้วก็ได้ดูฝ่ายขายด้วย ทีนี้เขาก็มีหลายๆคนที่ไม่ยอมรับ แล้วก็หลายๆคนที่เอออยากจะให้เราแสดงวิสัยทัศน์นะคะ ว่าทิศทางนะคะ การตลาดเนี่ยมันเป็นคนที่เป็นนักรบนะคะ แต่ไม่ได้ไปรบเองนะคะ เหมือนขงเบ้งอะค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่ได้ออกไปรบเอง แต่ให้กลยุทธ์แล้วก็ออกแบบแผนกลยุทธ์ให้จูล่งนะคะ ออกศึกไปทำงานก็คือนักการตลาดเนี่ยค่ะ ก็เหมือนขงเบ้งอะค่ะ แล้วก็จูล่งเนี่ยก็คือพนักงานขายที่ออกไปรบอยู่ในตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทีนี้พอเราเป็นกลยุทธ์เป็นคนที่ออกแบบกลยุทธ์ที่จะทำให้บริษัทน่ะคาดหวังว่าจะมีกำไรเพิ่มขึ้น สามร้อย ล้านนะคะ ตอนนั้นที่พี่เข้าไป ก็เป็นบริษัท interior แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พูด เขาก็คือเขาไม่ได้บอกก่อนว่าเราจะต้องไปพูดใช่ไหมคะ ทีนี้ เขาก็เชิญบีขึ้นไปเลยว่าเออคุณนิชกรนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดนะคะ Business Development ของบริษัทนี้เออจะเข้ามาพูดเรื่องนี้เรามาฟังวิสัยทัศน์ว่า vision ของเราอนาคตของเราจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ากลยุทธ์แล้วก็บริษัทจะไปในทิศทางไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้จัดการฝ่ายการตลาดกับ ซี อี โอ นะคะ แล้วก็ทีมบอร์ดบริหารจัดการนะคะ ดังนั้นเนี่ยพอบีได้โอกาสตรงนี้ตอนนั้นนะคะ ไม่มีอะไรในหัวเลยนะคะ one man show มาก คือ one man show ยังไงก็ได้ไปพูด แล้วก็พูดเรื่องอะไร บังเอิญว่าได้ซื้อหนังสือมาใหม่ หนังสือที่มันอยู่ในร้าน เพราะว่าบีก็เคยเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมคะว่าคุณเนี่ยต้องซื้อหนังสือใหม่ตลอดเวลาทุกทุก week ทุกเดือนเนี่ยมันจะมีหนังสือใหม่เข้ามา ซึ่งหนังสือใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันคือเทคโนโลยีแล้วก็ความรู้ของคนที่ประสบความสำเร็จเขาเอาสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จแล้วมาขาย ดังนั้นน่ะเราก็ต้องซื้อเพื่อว่าเราจะได้เรียนรู้ความสำเร็จจากเขาใช่ไหมคะ ทีนี้บีก็ขึ้นไปพูด มันมีหนังสือเรื่อง connection นะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ ยังมีไม่มีในคนในโลกนี้นะน้อยมากที่จะเข้าใจว่าการตลาดคือ connection นะคะ เชื่อไหมคะว่าหลายๆคนนะคะเตรียมสมน้ำหน้าบีแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เตรียมตัวมาอะไรเงี้ยคนที่เขาไม่ชอบคนที่เขาจะเอาคนอื่นเข้าไปแต่บังเอิญว่าบีได้เข้าไปใช่ไหมคะเขาก็ไม่มั่นใจว่าเอ้ยความรู้ของเราเนี่ยจะไปนำพาบริษัทเขาได้ไหม พอบีขึ้นไปพูดบนเวทีใช่ไหมคะการตลาดคือ connection เท่านั้นละค่ะ เงียบกันหมดเลย ซี อี โอ ยังเงียบ ผู้บริหารยังเงียบ เงียบกันหมดเลยว่าการตลาดมันจะเป็น connection ได้ยังไง เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบริษัทเรานะคะเป็นบริษัทที่ไม่ได้ขายสินค้า แต่ว่าเราขายผลงาน เราขายดีไซน์ เราขายไอเดียใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราขายไอเดียดีไซน์ แล้วก็ผลงานเนี่ย connection เราจะได้งานจากการขายสินค้าจากอะไรคะ ถ้าคุณขาย consumer product เนี่ยสินค้ามันขายด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วในท้องตลาดใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าคุณจะขายสินค้าที่เขาต้องการ เขามีความคาดหวัง เราเป็น interior บริษัท interior เนี่ยเราขายความสามารถความเป็น individual ความเป็น special skill ลักษณะพิเศษที่เรามีประสบการณ์มานะคะ เราออกแบบให้กับเอ่อ shop ที่มีราคา สิบ ล้านขึ้นไปนะคะในเมืองไทย ระดับแบบ high end นะคะ ลูกค้าเราไม่ใช่ตลาด middle class หรือว่าตลาดล่างเป็นตลาด high end ที่แบบว่า ต้องการสร้าง shop ขายของขึ้นมาในห้างเนี่ยค่ะ แต่ว่าต้องการให้คนออกแบบแบบประมาณ สิบ ล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำนะคะ การลักษณะของการได้ไหมได้งานมา คือเราต้องใช้ connection แล้วก็รู้จักคนต่างๆ เพราะเพราะไม่งั้นน่ะ คนอื่นน่ะเขาก็จะไม่รู้ว่าความสามารถของเราคืออะไร connection ก็คืออะไร ความสัมพันธ์หรือว่าเรารู้จักคนที่เขามีศักยภาพในการตัดสินใจซื้อสินค้าเรา ถ้าเราไม่มีโอกาสได้ไป present ไปนั่งคุยกับคนพวกนี้นะคะ ไม่มีใครเห็นผลงานแล้วก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าเราทำอะไรได้มั่ง เพราะฉะนั้นการตลาดคืออะไรเป็นเครื่องมือในการสื่อสารออกไปทำให้ลูกค้านะคะ ความต้องการของลูกค้าเนี่ยรู้ว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไร แล้วตอบสนองความต้องการให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้า เช่น ลูกค้ามีงบอยู่ สิบห้า ล้าน ลูกค้ามีงบอยู่ สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน ความต้องการของลูกค้ามันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้ประสบการณ์ของเราเนี่ย เราก็ต้องดูลูกค้าว่าลูกค้าต้องการอะไร ชอบอะไร แบบไหน location อะไร เราไม่ต้องไปทำการบ้านมาว่า เออ connection ที่เราจะพูดถึงเนี่ย คนที่มีศักยภาพเนี่ย เช่นห้างเซ็นทรัล ห้าง เอ่อ พารากอน พวกนี้นะคะ ก็ทั้งห้างนะคะ ถ้าเราได้เซ็นสัญญา สิบ ห้างขึ้นไป แล้ว สิบ ล้านก็ร้อยล้านแล้วค่ะ ปีนั้นนะคะ เฉพาะลูกค้ารายเดียวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าหนึ่งคนกินตลอดตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย connection ในการที่เราอ่ะจะต้องรู้จักคนที่เขามีศักยภาพ แล้วก็ศักยภาพในที่นี้คือกำลังซื้อ แล้วก็กำลังซื้อในที่นี้นะคะ ก็คือคนที่เขามีความต้องการ แล้วก็มีความเป็น art มีเอ่อมีความเป็นมินิมอลหรือว่า high-end มีความหรูหรา มีจำนวนเงิน แล้วก็มีโปรเจกต์ที่จะต้องทำต่อไป เพราะว่าการสร้าง shop เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเออเขาต้องมีโปรเจกต์ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่ไม่ขยายห้างเขาก็ขายไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าในแต่ละห้าง concept ของห้างเป็นยังไง concept ของ shop ที่เขาต้องการคืออะไร concept ของบ้านลูกค้าที่เป็นเจ้าของบ้านทำยังไงเราก่อสร้างบ้านเนี่ยเจ้าของธุรกิจหรือว่าเจ้าของเงินทุนที่รับสร้างบ้านนะคะบ้านพฤกษาอะไรพวกนี้ค่ะมันคืออะไร เพราะฉะนั้นน่ะเราอ่ะจะต้องมี connection ยังไง เราก็ต้องรู้ว่า connection ที่เรามีเราขายสินค้าอะไร เมื่อเรารู้ว่าเราจะขายสินค้าอะไร เรารู้ได้ไงว่าเราจะขายสินค้าอะไร เพื่อเราจะไปสร้าง connection เราก็ต้องรู้ว่า <laughs> ใช่ไหมคะพี่พี่จะทำ e-commerce พี่รู้ต้องรู้ว่าคนกลุ่มไหนที่เขาต้องการเรียนรู้เรื่อง e-commerce e-commerce ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่า เอ๊ะ ตลาดปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องของตลาดออนไลน์ e-commerce ถ้าคนที่ยังมีทำ Google นะคะ แล้วก็เป็นคณะอนุกรรมการของกระทรวงเกษตรนะคะ อยู่คณะ e-commerce นะคะ ก็ของเราส่วนใหญ่ก็จะใช้ เดป้า นะคะ เดป้า ถ้าเป็น e-commerce <laughs> แอบบอกความลับพี่ไปด้วยไหนๆพี่มาฟังละ เดป้า ก็จะบิด ปิดโปรเจกต์ต่างๆของกระทรวง งานต่างๆนะคะ อย่างยกตัวอย่างเดป้าเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวคนที่ทำเดป้ามาแอบด่าบีแน่เลย ก็คือเดป้าเนี่ย วิธีการหาลูกค้าของเราของเขาอะ connection เขาคืออะไรคะ อีคอมเมิร์ซที่เขาทำ เขาเป็นบริษัท อีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งในเมืองไทยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ในเรื่องของความสามารถแล้วก็ราคานะคะ เวลาเราเปรียบเทียบกันนะคะ ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของบริษัทต่างๆ <laughs> ใช่ไหมคะพี่ <laughs> เดป้าเนี่ยยกตัวอย่างเดป้าเลย ขอให้คนในเดป้าอย่ามาฟังคลิปนี้แล้วกัน <laughs> ยกตัวอย่างเดป้านี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะคะ อีคอมเมิร์ซของกระทรวงต่างๆในเมืองไทยเนี่ย เดป้านะคะ เขาใช้ connection เขารู้จักคนในกระทรวง เขารู้จักพรรคการเมือง เขาเอาการเมืองมาทำธุรกิจ นี่เขาเรียกว่าธุรกิจการเมืองโดยที่ไม่ต้องคอร์รัปชัน นะคะ โดยที่ไม่ต้องคอร์รัปชัน แต่ว่าต้องมี connection คือมีโอกาสที่จะเข้าไปนำเสนอโครงการนะคะ อย่างบีนะคะทำ Google มาบีมีบริษัทอีคอมเมิร์ซของตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าบีเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลยได้เข้าไปเสนองาน เพราะว่าอะไรคะ ในภาพของความเป็นนักการเมืองนะคะ มาจากประชาธิปัตย์อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีๆเนี่ยเราอยู่กระทรวงเกษตร เอ่อ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แต่ว่าคนของประชาธิปัตย์เนี่ยจะไปเสนองานแข่งกับเดอป้าอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเจ้าของกระทรวงให้บีอย่างเงี้ย คนเขาก็จะมองว่าเป็นในเรื่องของความลำเอียงถูกไหมคะ การให้พวกพ้องตัวเองใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะเห็น <laughs> ค่ะ ความลับนะพี่ พี่ทำอีคอมเมิร์ซอยู่หนูเลยยกตัวอย่างให้ฟังว่าพี่หาลูกค้าที่ไหน <laughs> เพราะว่าบริษัทบีก็ทำเหมือนกัน แต่ว่า คู่แข่งของบริษัทคุณนะคุณต้องรู้ว่าคุณจะขายใคร เราขายอะไร ตลาดมีความต้องการเรื่องอีคอมเมิร์ซสูงมาก เพราะว่าอะไร Marketplace นะคะ การขายสินค้าในตลาดจริงในตลาดเนี่ย เนื่องจากว่าสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็ยุคของ innovation ของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ย มันทำให้พฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไป ซึ่งพอคุณรู้แล้วหลายๆคนจะมาพูดเลยขายออนไลน์ ขายออนไลน์ ไลฟ์สดขายออนไลน์ อันนั้นมันไม่ใช่ลูกค้าเราค่ะ ลูกค้าเราเนี่ยต้องแบ่งเป็น target group ที่มันแตกต่างด้วยว่า ลูกค้าเราใน e-commerce มันควรเป็นใคร มันควรเป็น บี ทู บี ค่ะ บริษัท to บริษัท สู่บริษัท เพราะว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ย ห้าล้านบาท หนึ่งล้านบาท สิบล้านบาทขึ้นไปนะคะ ที่บีทำไม่ ไม่ใช่ว่ามาไลฟ์ออนไลน์ อันนี้ไม่ได้หวังผลทางการเงินเลย ที่มาไลฟ์ออนไลน์เนี่ย แต่อยากให้ความรู้ว่า เอ๊ะ เดป้าเขาทำงานยังไง พูดเรื่อง พูดเรื่องของ connection ที่ว่าเราจะใช้ยังไงในการที่เราจะเติบโตธุรกิจไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่มี partner ไม่มี connection ไม่มีคู่ค้าที่เหมือนเพื่อนในครอบครัวเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ เราจะทำยังไงให้คนคนนั้นลูกค้าเราอะค่ะ ทั้งๆที่เราขายสินค้าที่ก็มีหลายๆบริษัทที่ขายสินค้าเหมือนเราทำได้เหมือนเรานะคะ แต่สิ่งที่มันตัดกันตรงไหนคะ ราคาใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าคนทำสินค้าเหมือนกันเนี่ยทำ อ่า สมมติยกตัวอย่างระบบแซฟละกันที่ผ่านมามันผ่านไปละ แต่ระบบปัจจุบันเนี่ยบริษัทไหนที่สามารถออกแบบ เอ่อบล็อกเชนได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวิวัฒนาวิวัฒนาการของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมัน <laughs> ออกทะเลมาหน่อยแต่อยากบอกพี่ไป คือจากการจดในกระดาษนะคะ ธุรกิจที่ทำงานบริษัทเนี่ยเราจดในกระดาษแล้วก็ขึ้นมาเป็น Excel จาก Excel ขึ้นมาระบบ SAP นะคะพอมาระบบ SAP มาตอนนี้มันขึ้นเข้าสู่ระบบบล็อกเชนระบบ e-commerce e-commerce เนี่ยมันเกี่ยวกับระบบอะไรคะ เป็นระบบอินเทอร์เน็ตที่เรายกงานต่างๆ บริหารจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสต็อก บัญชียอดขาย SAP เนี่ยค่ะมันจะควบคุมเหมือนว่าคุณนั่งทำงานในหนึ่งบริษัทนะมี สิบ แผนกมี สิบ department ใช่ไหมคะ แต่ในแต่ละใน department เนี่ย Excel แล้วก็ Word ที่คุณทำงานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้น SAP ระบบ SAP SAP นะคะ มันจะเอางานทุกงานที่มันอยู่ในกระดาษที่มันอยู่ในแต่ละแผนกในเซิร์ฟเวอร์แต่ละแผนกเนี่ยมารวมกันขึ้นเป็นโมดูลที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูงานในแผนกนั้นๆได้เราก็เอาข้อมูลมาตัดสินใจใช่ไหมคะ ซึ่งการขึ้นระบบ SAP เนี่ยก็ต้องใช้เวลามากบางบางที่เป็นปีนะคะ ที่จะเอางานที่มันทำ manual ขึ้นมาเป็นระบบในส่วนของ SAP ได้เพื่อการบริหารจัดการใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทุกบริษัทในเมืองไทยตอนนี้มีระบบ SAP หมดแล้ว ส่วนใหญ่บริษัทใหญ่ๆนะคะ เราพูดถึงบริษัทชั้นนำในประเทศ บริษัทขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางบริษัทข้ามชาติ ซึ่งพวกนี้มีเงินทุนใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราทำบริษัท e-commerce นะคะ เราก็ต้องดูว่า target group เราคือใคร แล้วเราอ่ะจะต้องทำให้เหมาะกับใครนะคะ เดี๋ยว strategy เดี๋ยวบีจะมาเล่าให้ฟังในรอบต่อไป ทีนี้มาพูดถึง connection ของ Depa ก็คือ Depa เนี่ยใช้วิธีแบบว่า เขาก็ขายขายแบบไม่ขายอะค่ะ กลยุทธ์ขายแบบไม่ขายคือ เราก็รู้จักคนไปทั่วนะคะ งานของเราคืออะไรคะ คือการเข้าไปกินกาแฟ แล้วก็เอาของขวัญเอากระเช้าดอกไม้ไปให้รัฐมนตรี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เอ๊ะพูดลึกไปเยอะไปไหมเนี่ย นะคะ การสร้าง connection คือเราต้องรู้ว่าใครที่มีอำนาจการซื้ออย่างเรารู้ว่าทุกกระทรวงนะคะ ที่เป็นกระทรวงเนี่ยก็คือรัฐบาล รัฐบาลก็คือ paper คือ Excel document ใช่ไหมคะพี่ธีระ เพราะฉะนั้นน่ะทุกกระทรวงทุกหน่วยงานในกระทรวงเนี่ยมันมีแต่ละกรมกรมแล้วก็มีกองแต่ละกอง เช่น การไฟฟ้าดีกว่า พูดถึงการไฟฟ้าออกไปจากรัฐบาลนิดนึงมันจะได้ไม่ต้องยุ่งกับบีเยอะใช่ไหมคะการไฟฟ้า การไฟฟ้าประปา พวกนี้ค่ะ มีกรมมีกองในหน่วยงานใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละหน่วยงานหน่วยงานลบงบประมาณ หน่วยงานเอ่อ operation ในการสร้างสถานีไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ ทุกหน่วยงานนะคะ เก็บข้อมูลผ่าน Database นะคะใน Excel ใน Word หมดเลย ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะ ซึ่งในแต่ละงานเนี่ย พอเรามี connection ใครคือ connection ของเราในที่ทำงานนะคะ ลูกค้าเรานะคะที่เราจะออกไปหางานก็คือคนที่เขามีอำนาจในการตัดสินใจ <laughs> คนที่ <laughs> คนที่เขามีอำนาจในการตัดสินใจที่จะเป็นคนอนุมัติงบประมาณต่างๆ หมายความว่าเวลาเราจะเลือกคุยกับใครก็เลือกให้ถูกคนด้วย <laughs> ว่าคนที่เขาจะมีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ย ในคือคนที่เขาเซ็นอนุมัตินะคะ เพราะว่าถ้าเรานะคะผ่านไปที่เลขาผ่านไปที่เอ่อผู้จัดการแต่ว่าไม่ใช่คนที่มีอำนาจเซ็นนะคะ ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะปิ๋วได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกคนคนที่มีอำนาจตัดสินใจในโครงการนั้นๆเลย แล้วก็ไปจัดการสร้างความสำคัญนะคะ จากคนที่ไม่รู้จักก็นัดคุยกันให้มันให้เจอกันหนึ่งครั้ง แล้วก็นัดทานข้าวสองครั้งสามครั้ง เขาชอบเล่นกอล์ฟก็ไปเล่นกับเขา พยายามเขาชอบเดินทางท่องเที่ยวก็พยายามเอาใจเขาทำให้ความรู้สึกเหมือนจีบสาวอะค่ะ ทำไงให้คนไม่รู้จักมาเป็น คนรู้จักของเรามาเป็นคนในครอบครัวของเราใช่ไหมคะ คนในครอบครัวของเราในที่นี้หมายความว่าไม่จำเป็นต้องมาเป็นสามีภรรยานะคะ เราก็เป็นกัลยาณมิตรคุยกันได้ทุกเรื่องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้าง connection นะคะ อย่าไปดูที่ปริมาณแต่ดูคุณภาพ ดูว่าศักยภาพของ connection เรามันเป็นยังไง ซึ่งบีก็บอกไปแล้วว่าเราอะต้องทำตัวเองให้มีคุณภาพก่อน คือมีทั้งความรู้ มีทั้งฐานะ มีทั้งหน้าตา แล้วก็ความเป็นคนดี ความเชื่อใจได้เนี่ยค่ะ เวลาที่เราจะไปสร้างทำธุรกิจกับใครนะคะ คนสมัยนี้นะคะ ไม่มีใครที่จะไปหลอกคนอื่นแล้วกินได้ยาวอะค่ะ เราต้องมองไกลๆ อย่ามองชั้นเดียว อย่ามองว่าเออไปโกหกเขาได้เปรียบ ได้เงินมาแค่รอบเดียวแล้วก็ผ่านไป ไม่ใช่นะคะ คุณต้องทำงานทุกงานโปรเจกต์ของคุณที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ให้มัน perfect ให้มันดี ให้มันมีคุณภาพเหมือนกับตัวคุณนะคะ เพราะว่าตัวคุณน่ะคุณภาพเหมือนสินค้าจากเยอรมันนะคะ เราใช้ทีมงานก่อสร้างนะคะ เวลาก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่นะ คุณภาพของเยอรมันนะคะ หรือว่าเบลเยียมเนี่ย คุณจะไม่มีการผิดพลาดเลย เพราะว่าหรือว่าบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ที่ไม่ใช่บริษัทไทยหรือว่าจีนนะคะ เพราะว่าศักยภาพของคุณภาพนะคะ ชื่อเสียงเลื่องลือในวงการก่อสร้างนะคะ ไม่ว่าจะสร้างสะพานเบลเยียมบริดจ์หรือว่าเทคโนโลยีของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราใช้คนพวกนี้นะคะ คนของเขาเนี่ยเวลาทำงานอะไรคะนะคะ เขาไม่ได้ทำแค่เสร็จ เขาทำให้สำเร็จ เสร็จแล้วต้องดี ดีแล้วต้อง perfect ต้องเป็น the best คือคุณต้องพูดถึงโครงการนี้ โครงการของฉัน สิ่งที่ฉันทำมันต้องดี ได้ทั้งคุณภาพแล้วก็ความประทับใจ เราก็มีรักษา connection ต่อเนื่อง ซึ่งบีกำลังกำลังจะบอกว่าการตลาดคือ connection คือเราก็ต้องมีเพื่อนเพื่อนเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นในชีวิตเรา แต่ว่าเพื่อนแบบไหน คนไหนควรคบ คนไหนควรไม่คบ แล้วก็ connection ที่เราจะสร้างเนี่ย มันก็คือธุรกิจของเรานะคะ ถ้าเรามีเพื่อนที่มีคุณภาพ มีศักยภาพ โดยการที่เราต้องเอาศักยภาพและคุณภาพของตัวเองนะคะ ไปเป็นเพื่อนกับเขา เขาถึงจะเป็นเพื่อนกับคุณ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคน no name คุณก็คบได้แค่คน no name ถ้าคุณเป็น someone คุณก็จะได้เจอกับ someone นะคะ อันนี้คือเทคนิคในการสร้าง connection นะคะ ในการสร้างธุรกิจแล้วก็ทำให้ชีวิตมีคุณภาพ แล้วก็เลือกคนที่จะมาเป็น connection ที่จะสร้างธุรกิจไปด้วยกันนะคะ ถ้าคุณมีเป้าหมาย สามร้อย ล้าน คุณก็มีมีคนที่จะลงทุน สิบ ล้าน สามสิบ คน คุณก็ได้ สามร้อย ล้านแล้วค่ะ แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะ ในการเลือกเอ่อ connection ในการสร้าง connection สร้างคุณภาพชีวิตในการทำงาน แล้วก็อันเนี้ยงานก็ประสบความสำเร็จ เงินก็ได้ชีวิตก็มีความสุข เพราะว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ connection ตรงเนี้ยเขาต้องเป็นคนดีด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่มีเงินอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเขาเป็นคนไม่ดีนะคะ ความเชื่อใจการหักหลังจะเกิดขึ้นได้เสมอในทุกธุรกิจนะคะ คนแต่ละคนเนี่ยถ้ามีนิสัยชอบเอ่อคดโกงหรือว่าเอาเปรียบคนอื่นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเซ็นสัญญาอะไรไปนะคะ ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีเอาเปรียบอะเราไม่ควรร่วมงานกับเขา เราควรร่วมงานกับคนที่เขาเป็นคนดี ไม่เอาเปรียบมีคุณธรรม เพราะว่างานทุกงานทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปด้วยดีไม่มีปัญหานะคะ ถ้าเจอคนไม่ดีเมื่อไหร่นะคะ ไว้ใจไม่ได้ ยกเลิกเลยค่ะ ไม่ต้องทำเงินไม่ได้สำคัญที่สุดติดที่สำคัญคือ connection ที่คุณทำคนที่คุณทำงานด้วยเขาจะมาเป็นเพื่อนคุณเป็นคนในครอบครัวคุณในอนาคต และนี่ก็คือคุณภาพของ connection นะคะ ในการใช้ชีวิตให้มีความสุขวันนี้ลาไปก่อนค่ะ